สวัสดีครับผมวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศดีกว่าเราวันนี้เรามาขอนั่งพูดกับลูกค้าก่อนเนาะวันนี้วันเสาร์นะเรามาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์ คิงคองบิ๊กคาร์ กันอีกเช่นเคยนะครับผมเวลาเดิมนะเจอกันทุกวันครับผมอ่าแล้วเดี๋ยวเอ่อขอย้ำดีกว่าเนาะเต็นท์เราเนี่ยอยู่เส้นเอกชัยนะสมุทรสาครนะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดเนี่ยสนใจเข้ามาดูกันที่เต็นท์เราได้เลยเนาะ เดี๋ยวผมวันนี้จะมาไลฟ์เป็นรุ่นอะไรดีเอ่ยวันนี้งั้นเรามา กับเอ่อเป็นรถเก๋งดีกว่าเนาะอ่าวันนี้มา กระบะเนี่ยก็ก็มีอยู่แล้วไลฟ์ไปแล้วเนาะเดี๋ยววันนี้เรามากับรถเก๋งนะครับผมรถเก๋งที่ราคาไม่แรงนะ เลทฟรีดาวนะแล้วก็ผ่อนไม่เกิน แปดพัน ละกันอ่ะ ในเลทฟรีดาวผ่อนไม่เกิน แปดพัน บาทละกันเนาะวันนี้เดี๋ยวผมกับตากล้องเนี่ยเดี๋ยวพาดูเนาะว่ามีรุ่นอะไรกันบ้างเนาะอ่าเข้ามาแล้วเนี่ยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผมอ่า เดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวขอดูก่อนว่าดูคอมเมนต์นิดนึงว่าคอมเมนต์ขึ้นหรือเปล่านะครับ
มีใครอยากสอบถามพูดคุยกันก่อนดูรถแจ้งได้นะครับ
อ่า บางทีอยากสอบถามหรือปรึกษาอะไรเนี่ยสามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยนะอ่า วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศบ้างผมมานั่งแล้ว นั่งนั่งคุยกับลูกค้าเบื้องต้นเนาะ
คุณสานิตกรีสวัสดิ์สวัสดีนะครับนะ
สวัสดีครับผมเข้ามาแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ทักทายกันได้นะ
ครับ ฝากกดแชร์ให้หน่อยนะครับ
ใช่
นะ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม
ขอบคุณมากๆเลย
อ่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาดีกว่าเดี๋ยวผมพาดูกันดีกว่าว่า รถที่ฟรีดาวแล้วก็ผ่อนไม่เกิน แปดพัน บาทเนี่ยมีรุ่นอะไรกันบ้างเนาะอ่ะเดี๋ยวผมพาดูกันดีกว่าครับผม อ่ะไป
ไปกันครับ
ไปกันที่คันแรกดีกว่าเนาะคันแรกก็จะเป็น รุ่น Toyota Altis นะครับผมนี่ ตัวนี้รุ่นนี้กันเลยครับสีสวยๆครับใหม่ๆกันเลยตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับผม ตัวนี้เป็น Toyota Altis ปี สองพันสิบสาม เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับผม คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ก็ผ่อนไม่ถึง แปดพัน ครับ เจ็ดพัน กว่าบาทเนาะ นี่ สวยมากครับผมกับรถปี สองพันสิบสาม เนาะ Altis ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย แล้วนะครับผมนี่สีสวยๆกันเลยครับรุ่นนี้เนาะ ในเรทฟรีดาวนะลูกค้าผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท
ที่หกปีนะครับ
หกปีเจ็ดสิบสองงวดนะครับผมมา
เจ็ดสองงวด
สวยมากๆเลยครับคันนี้
สวัสดีนะครับคุณน็อตร้อยชามนะครับสวัสดีคุณอมรเทพนะครับแล้วก็
น่า
สวัสดีคุณต้นด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเนาะ
ขอฝากกันนิดนึงนะครับกดไลค์กดแชร์กันนะครับจบไลค์แล้วค่อยลบทิ้งก็ได้นะครับนะฝากกันนิดนึงนะ
สวยนะ น่า กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราหน่อยเนาะ
อ่านะครับเพื่อ
สีสวยๆนะคันนี้บอกได้เลยเครื่องพันแปดด้วย อ่าเครื่องเนี่ยขับไม่ต้องห่วงเลยเหยียบเหยียบมาเหยียบเป็นมาเหยียบเป็นมาแน่นอนครับ
เพื่อมี เพื่อนมีพี่น้องที่สนใจอยากได้รถนะครับก็ลอง แชร์ไปนะครับเผื่อว่าจะถูกต้องตานะครับจะได้มีรถสวยๆดีๆไว้ใช้งานกัน
ใช่แล้ว แล้วเน้นย้ำเลยนะว่ารถทางเราเนี่ยรับประกันคุณภาพแน่นอนครับผม ไม่มีรถชนหนักรถจมน้ำไม่มีแน่นอนครับผมทางเรารับประกันครับรถมือสองคุณภาพนะครับผมมา เดี๋ยวไปกันที่ อ่า เดี๋ยวพาดูกันเลยครับว่ามีคันไหนบ้างเนาะ
อ่านะครับ
ที่ผ่อนไม่เกิน แปดพัน บาทนะครับผม
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับกับ Honda City นะครับ
นี่คันนี้ก็เป็นค่าย Honda แล้วครับผมว่าตัวนี้จะเป็น Honda City นะครับผมนี่ ตัวนี้ก็สวยนะเป็นรถปี สองพันสิบสี่ ด้วยนะครับผมเครื่อง พันห้าร้อย นะ ตัวนี้ราคากับกับราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทตัวนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะในเรทฟรีดาวถือว่าคุ้มมากๆเลยนะได้รถเป็นค่าย Honda City ตัวนี้เครื่อง พันห้าร้อย ด้วยนะครับผมแล้วตัวนี้คนก็เล่นเยอะเนาะ
ตัวนี้เป็นรุ่น
ตัวนี้คนเล่นเยอะ
หนึ่งจุดห้า เอส นะครับ
ใช่ครับผม แล้วก็มากับสีแดงเลือดหมูแบบนี้นะสวยนะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะตัวนี้สวยเลยแล้วก็ ตัดที่คอนโซลเอ่อตัดที่ตัวกระจังหน้าด้านหน้านี่
เป็นสีบอลนะครับ
สีบอลเนาะสวยมากๆเลยแล้วก็มากับ ด้านข้างเนาะตัวนี้จะเป็นล้อแม็กนี่
W Work เอสวันนะครับ
นี่สวยครับผม เงาเงาวิบวับเลยเนาะสวยมากครับผมคันนี้ รถปีสิบสี่นะครับผม
ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็คันนี้นะครับพิเศษคือเราทำเป็นเบาะหนังให้นะครับเย็บกันใหม่ๆเลยนะ
ใช่ตัวนี้เป็นเบาะหนังแล้วนะด้านในหลักๆเนี่ยขับรถเก๋งแล้วนะครับผมก็อยากให้สบายๆส่วนใหญ่จะเป็นเกียร์ออโต้หมดเลยเนาะ อ่ะ
สวัสดีคุณฟางนะครับสวัสดีคุณดอกรักด้วยนะครับสวัสดีคุณมานพน้อยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
อ่าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวไปกันคันไหนเลย อ่ะ เดี๋ยวเราย้ายค่ายเป็นโตโยต้าบ้างนะครับผมนี่ โตโยต้าคันนี้สวยนะบอกได้เลยโฉมนี้สวยมากเป็น โตโยต้ายาริส หนึ่งจุดสอง อี นะครับผมตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ สวยมากๆเลยกับสีนี้เนาะตัวนี้มากับสีเทานะครับผมเป็นรถปี สองพันสิบสี่ ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทโอ้โหราคานี้กับรถปี สองพันสิบสี่ แล้วก็โฉมนี้เนาะโฉมนี้เป็นรถห้าประตูแล้วยาริสเนาะตัวนี้เป็นห้าประตูสวยมากๆเลยครับผมตัวนี้ก็ในเรทฟรีดาวก็จะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท ถือว่าถูกมากๆเลยนะ ถูกมากๆครับผมบอกได้เลย กับรถปี สองพันสิบสี่ นะครับผมนี่ คุ้มๆกันเลยแล้วก็มาพร้อมแม็กใหม่ยางใหม่นะครับผม อ่า ตัวนี้มากับแม็กใหม่ยางใหม่ สีสวยๆกันเลยนะครับผม นี่ด้านหลังก็อย่างที่บอกว่าเป็นรถห้าประตูแล้วนะครับผมนี่ สามารถขนของสัมภาระไปไหนไปเที่ยวเก็บของได้สบายๆเลยครับผม
สวัสดีคุณอาชิวาด้วยนะครับนะ เอฟซี
อ่า
ตัวยงของเรานะครับ
อ่าครับผมจำได้ทุกคนเนาะ เอฟ ซี ตัวยงเนี่ยเราจำได้ทุกคนเลยเพราะลูกค้าเข้ามาดูไลฟ์สดเราทุกวันเนาะ อ่ะ
ถามว่าเงินเดือนเท่าไหร่นะครับออกรถที่ว่าผ่อนไม่เกิน งวดละ แปดพัน นะครับก็คือเงินเดือน จะบอกไงดีล่ะ เอ่อเงินเดือน ต่ำกว่า ไม่ใช่สิต้องพูดว่าเงินเดือนสูงกว่าใช่ไหม เอาเป็นว่าถ้าผ่อน แปดพัน นะครับก็ต้องเงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพัน ขึ้นไปนะครับถ้าคุณลูกค้า
อ่า สองเท่าของค่างวดเนาะ
ใช่ถ้าคุณลูกค้า เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับผ่อนได้สูงสุดเนี่ย เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ
อ่าใช่
ดังนั้นเนี่ยรถกลุ่มนี้เรามองว่าเอารายได้กลางๆแล้วกันนะครับของคน ส่วนใหญ่นะฮะ หมื่นสองพัน ถึง หมื่นห้าพัน นะครับก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพัน เจ็ดพัน อย่างเงี้ยครับนะก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคนที่ทำงานบริษัทนะครับ
ใช่ ใช่หรือมีแฟนภรรยาอะไรอย่างงี้ก็สามารถกู้ร่วมได้เลยนะครับผมอ่าสามารถกู้ร่วมกันได้เนาะ
กู้ร่วมกันได้ อย่างสมมติว่าผู้ซื้อเงินเดือน หมื่นสองพัน นะครับ
ใช่
แล้วก็มีแฟนนะครับกู้ร่วมกันนะครับ
จดทะเบียนสมรสแล้วเนาะอ่าจดทะเบียนสมรสหรือมีบุตรด้วยกันนะครับผมก็สามารถกู้ร่วมกันได้เนาะ
อ่า หรืออะไรยังไงปรึกษากันได้นะครับเรามี่วิธีแนะนำช่วยเหลือนะครับบอกเลยว่าออกได้แน่นอนครับขออย่างเดียวเครดิตไม่ติดนะครับหรือว่าถ้าติดเนี่ย
อ่า ใช ได้ ไม่ต้องห่วงเลย
เดี๋ยวคุยรายละเอียดกันนะครับถ้าเราช่วยได้นะครับ
อ่าเบื้องต้น ติดเรื่องอะไรติดนานหรือยังอ่ะ
เราก็จะช่วยเต็มที่นะ
ทักมาปรึกษาเราได้นะครับผมอ่ะ คันนี้เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดห้า จี นะครับผมรุ่นนี้เป็นรุ่น G เนาะมากับสีแดงฉ่ำๆแบบนี้เลยกับรถปี สองพันสิบสอง นะครับผม ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบสอง ราคาหน้าป้ายเนี่ยเราอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาท ทางเฮียจัดราคาพิเศษให้กับลูกค้าเลยครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ย้ำครับผม สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมแล้วก็มากับสีแดงๆแบบนี้เนาะกับรถปี สองพันสิบสอง พร้อมแม็กใหม่ยางใหม่คันนี้ผ่อนอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทเองนะครับผมนี่
ถูกมากๆ
ถือว่าถูกมากๆเนาะ ถูกมากๆครับผมคันนี้ นี่สวยมาก
เงินเดือนหมื่นสองคนเดียวก็ออกได้นะครับคันนี้อ่ะบอกงี้เลยดีกว่านะครับ
ๆได้
หรือว่าถ้าดาวเนี่ยแค่หมื่นสองหมื่นเท่านั้นเองนะครับ
ใช่สวยมากๆเลยแล้วสีเนี่ย
การันตีเลยว่าออกได้แน่นอนนะครับขออย่างเดียว
สี
ไม่ติดเครดิตนะครับ
อ่าไม่ติดเครดิตหรือไม่เคยมีเครดิตเราก็จัดให้ได้อ่า
ใช่ครับถ้ายิ่งคุณลูกค้ามีสลิปนะครับ
ชัดเจนเนาะ
บอกเลยว่า ยื่นวันไหนนะครับ ผลออกวันนั้นนะครับ
เซ็นเช้าเย็นรู้ผลเลยนะครับผมมา
อ่า นัดวันรับรถกันได้เลยนะครับ
บอกได้เลยทางเราเนี่ยบริการเร็วถึงใจแน่นอนครับผมอ่ะ เราไปกันที่ นิสสันดีกว่านะ
ขอกล่าวสวัสดีคุณ เจ็บแล้วจำด้วยนะครับแล้วก็คุณวีวีรวัฒน์ด้วยนะครับคุณอธิวาแชร์แล้วเด้อขอบคุณมากเด้อหลายๆ
อ่า
<laughs> อยากพูดอีสานเป็นเหมือนกันนะครับแต่พูดไม่ค่อยเป็นนะฮะ
ก็อยากพูดอีสานเป็นเนาะ
<laughs> อ่ะโอเคนะฮะ
อ่าครับผมวันนี้เรามากับคันนี้ครับเป็นนิสสันมาร์ชนะครับผม หนึ่งจุดสอง นะ คันนี้เนี่ยขอเสนอเลยเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับผมตัวนี้
โคตรใหม่นะครับสองพันสิบแปด
ใหม่มากๆเลยเนี่ยดูจากสภาพสีก็รู้แล้วนะในเดิมๆนะเราไม่มีการเก็บสีอย่างที่บอกเนี่ยรถเราคุณภาพเฮียเราคัดสรรรถแต่ละคันนะเข้ามาบอกได้เลย สวยๆทั้งนั้นครับรถปีใหม่ๆใหม่น้อยๆคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน เองนะครับผมกับรถปี สองพันสิบแปด ราคาแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ย้ำนะครับรถปีสองพันสิบแปด
โอ้โห
กับราคา
สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทโอ้โห
โคตรถูกเลยนะครับ
ถูกมากๆเลยนะตัวนี้ก็เป็นรุ่นห้าประตูแล้วนะครับผมมากับเกียร์ออโต้ สีบอลเงินสวยๆแบบนี้แล้วก็เฮียผมแถมให้แม็กใหม่ยางใหม่ให้กับลูกค้ากันเลย
มานี่นะฮะเพิ่งเปลี่ยนใหม่กันเลยนะครับ
นี่
ไม่ได้วิ่งไปไหนนะครับอยู่แค่ที่ร้าน
สวยมากๆครับผมวิ่งมากสุดก็อยู่แค่ในบริเวณร้านนี่แหละเนี่ย
อ่านะครับ อ่าไม่ได้ไปไหนเลยนะครับอยู่แค่แค่นี้
ใช่ขยับกันอยู่บริเวณร้านนี่แหละเนาะ อ่ะ
สภาพสวยๆนะครับนี่ให้ดูสภาพสติกเกอร์นะฮะ
สวยมากๆครับคันนี้เนาะ
ที่ติดมากับยางนะครับเนี่ยยังไม่ได้แกะเลยนะครับแต่เปื่อยๆนิดหน่อยเพราะว่า บางช่วงก่อนอันนี้ฝนมันตกนะครับเราขยับ่ภายในเนี่ยทำให้
ใช
โดนฝนนะครับ สติกเกอร์ก็เลยเปื่อยแค่นั้นแหละครับบอกเลยว่าใหม่กริบๆอ่ะมาดูกันต่อครับคันนี้
อ่ะ ตัวนี้ ก็เป็นรถปีใหม่ๆกันอีกแล้วเนาะตัวนี้จะเป็น Mitsubishi อ่ามิราจนะครับผมเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับผมนี่ตัวนี้มาสวยๆเลยครับผมกับรถปี สองพันสิบหก นะตัวนี้ รถปี สองพันสิบหก ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทโอ้โห คุ้มมากๆเลยครับมากับคันนี้เนาะคันนี้เป็นมิตซูแล้วนะครับผมคันนี้ก็ ใช้งานอ่าคล้ายๆเหมือนอีโก้คาร์เนาะอ่าประหยัดน้ำมันนะครับผมแล้วก็ไปไหนสะดวกสบายนะครับผมอ่ะ กับราคาย้ำกันอีกที สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกับรถปี สองพันสิบหก ใหม่ๆแบบนี้เนาะหนึ่งโอ้โหไฟให้มาครบหมดแล้ว
สิ่งที่คุณได้คุณได้อะไรนะครับคุณได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daylight Daytime Running นะครับ
นี่ไฟโปรเจคเตอร์มาครบๆเลย นี่ข้างล่างเป็นไฟตัดหมอกนะครับผมกระจังหน้าตัดโครเมียมสวยๆกันเลย
ครบ นะครับ มีแม็กแล้วนะครับ
แม็กใหม่ยางใหม่เช่นเคย นี่คุ้มๆกันเลยเนาะ
อ่านี่นะฮะไฟเลี้ยวกระจกข้างนะครับภายในมีหน้าจอเครื่องเล่นนะครับ ดี วี ดี ระบบสัมผัสรองรับบลูทูธนะครับพวงมาลัยก็เป็นมัลติฟังก์ชันแล้วด้วย
ใช่
มิลาดเนี่ยคือเป็นรถที่ให้ออปชันมาเยอะมากเลยนะครับ
นี่ด้านหลังก็เป็นรถห้าประตูนะ
ไฟท้ายก็เป็นแอล อี ดี นะครับสวยงามมาก สปอยเลอร์หลังครบนะครับ
สวยนะสปอยเลอร์หลังเนี่ย
เป็นรถเล็กที่ ออปชันให้มาเยอะราคาไม่สูงนะครับแล้วก็ ผ่อนไม่แพงด้วยนะครับใครที่มองหารถใช้งานผ่อนสบายๆประหยัดน้ำมันนะครับ
ใช่หกพันนิดๆ
ให้มิลาดเป็นหนึ่งตัวเลือกของคุณลูกค้าละกัน
เงินเดือนหมื่นสองซื้อคนเดียวได้เลยนะครับผมอ่า
อ่านะฮะ
บอกได้เลย
สวัสดีนะครับคุณ บุญลักษณ์นะครับอ่า
อ่ะ
สวัสดีคุณแจ็คกี้นะครับสวัสดีคุณ ตลอดเลยด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทคิงคองบิ๊กคาร์นะครับจำหน่ายรถยนต์มือสอง
ใช่
ย่านสมุทรสาครตั้งอยู่บนถนนเอกชัยนะครับติดกับห้างแมคโครเปิดทำการทุกวันนะครับตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับแต่ว่า
ใช่แต่พรุ่งนี้เราหยุดนะอย่างที่บอกว่าเราจะจะหยุด
ทุกวันที่
ทุกวันที่สิบหกนะครับผมของเดือนเนาะทุกเดือน
อ่านะครับนานๆจะได้หยุดวันอาทิตย์เหมือนชาวบ้านเขานะฮะ
อ่าวันที่สิบหกเนี่ย ใช่แต่ทุกวันเนี่ยเราเปิดขายทุกวันนะครับผมบอกได้เลย
อ่า นะครับ ถึงแม้เราจะหยุดนะครับแต่ถ้าลูกค้าสนใจนะครับสอบถามก็ทักข้อความเพจกันมาได้หรือจะโทรหาก็ได้นะครับ
ใช่ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นเนาะหรือลูกค้าเลิกงานเนี่ยช่วงห้าโมงหกโมงเนี่ยลูกค้าจะเข้ามาดูรถหรือมาทำสัญญาเนี่ยสามารถนัดกับทางเราได้เนาะอ่ะไม่ต้องห่วงเลย
แจ้งกันก่อนนะฮะ
แจ้งกันก่อนได้เรารอได้ครับผมอ่ะ
อ่ะมาดูคันนี้กันดีกว่าครับกับ
คันนี้เราก็เป็น
สี limited แบบนี้
นี่ สวยๆเลยตัวนี้เป็นเอ่อมิตซูบิชิมิราจนะตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับผมบอกได้เลยเครื่องพันสองนะตัวนี้เป็นตัวพิเศษครับผม
อ่า
นี่
รุ่น Limited Black Roof นะครับ หลังคาสีดำ คันนี้ผลิตมาจำนวน
ใช่
หกร้อย คันนะครับ ทั่วประเทศไทยนะครับ
นี่ สวยมากนะตัวนี้กับราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทตัวนี้ได้รถปี สองพันสิบแปด กันเลยนะ นี่
สีก็ใหม่
มาครบๆนะ
ออปชั่นก็แน่น สี Limited ด้วยนะครับ
เนี่ยสีแดงตัดโครเมียมนะไฟตัดหมอกไฟโปรเจคเตอร์ให้มาครบๆนะครับผมแล้วก็ล้อแม็กเขานี่
สภาพดี มากๆ
สวยมากๆครับผมนี่อย่างที่บอกนะตัวนี้เป็นตัวพิเศษครึ่งคันด้านบนเนี่ย จะเป็นสีดำนะครับผมนี่ละดำตัดแดงดูสปอร์ตมากๆเลยนี่หลังคาก็เป็นสีดำแล้วเนาะ
อ่ะ มุมสูงกันเลยนะครับ
สวยมากครับผมบอกได้เลยกับรถปี สองพันสิบแปด นะครับผมคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะถือว่าใหม่มากๆเลยกับราคาแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับผมบอกได้เลย
เงินเดือนหมื่นสี่ออกได้นะครับ
นี่
รายได้ไม่ถึงกู้ร่วมได้นะครับ
สวยจริงๆครับคันนี้
หรือว่าดาวเพิ่มสักหน่อยนะครับ ตามกำลังนะฮะ
อ่า ใช่
ไปกันต่อนะครับ
นี่คันนี้น่าใช้มากครับผมอย่างที่บอกคันนี้เป็น Nissan Note นะ หนึ่งจุดสอง วี นะผมตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม รถปีสองพันสิบเจ็ดนี่หน้าสวยๆเลย
หน้าสวยๆ
ให้มาครบๆนะครับผมนี่ไฟมาพร้อมๆเลยไฟโปรเจคเตอร์แล้วเนาะ สวยมากๆย้ำราคากันดีกว่า คันนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทได้รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมนี่ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับผมนี่ถือว่าคุ้มมากๆเลยอ่ะ รถใหม่นะครับผมบอกได้เลย สภาพสวยๆนี่โคมไฟไม่มีเหลืองครับสวยๆกันเลยเนาะ นี่สวยเนาะตัวนี้ก็เหมือนเขามีสเกิร์ตมาแล้วเนาะตัวนี้เป็นชุดแต่งมาให้แล้ว นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กแล้วนะครับผมไม่ใช่ล้อกระทะนะ อ่ะ นี่สเกิร์ตรอบคันนะครับผม มือจับเปิดประตูก็เป็นโครเมียมหมดแล้วเนาะ
ไฟท้ายก็สวยมากเลยนะครับ
นี่แล้วอย่างที่บอกนะครับเนี่ย body ใหญ่มากนะครับผมบอกได้เลยด้านในนั่งสบายมากเลย ผมเนี่ยน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบนะส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนั่งสบายมากเลยคันนี้บอกได้เลยนะครับผม
เป็นรถอีโคคาร์นะครับที่บอดี้ใหญ่นะครับ
ใช่
นั่งสบาย
ใช่ body ใหญ่มากครับคันนี้
อ่านะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับลองมาดูมาชมกันได้นะครับสอบถามเพิ่มเติมจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะครับ
ใช่
หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดไกลไม่สะดวกนะครับเรามีบริการไปเซ็นถึงที่บ้านที่ทำงานคุณลูกค้ากันเลย
นี่ คันนี้ครับผม มาเป็น Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง นะครับผม อาร์ เอ็กซ์ นะ ตัวนี้รถเพิ่งเข้าใหม่หรือลูกค้าท่านใดเนี่ยที่ดูไลฟ์สดเราไปเนาะนี่เพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลย
ตัวนี้เป็น ใครที่พลาดจากคันเก่านะครับกับ Swift ไซที่ว่าหลังคาสีดำบอกเลยว่าคันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ
อ่า ใช่ตัวนั้น ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดด้วยนะบอกได้เลย
อ่าได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ
ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับผมรถปี สองพันสิบหก นะครับผมนี่เฮียเราเนี่ยจัดหารถอ่าถือว่าสภาพสวยมากๆเลย
คัน คันเก่าออกปุ๊บคันใหม่เข้ามาปั๊บ
คันใหม่มาเลยนะครับผมนี่
นะครับ
คันเก่าไปคันใหม่มาเลยนะตัวนี้เป็นรถปี
ได้เบาะ
สองพันสิบหก นะ
ได้เบาะหนังนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับมี
ใช่
paddle shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับ
อย่างที่บอกว่าเป็นตัวท็อปเนาะ
สวยมากๆมือจับนะครับมีระบบ keyless นะครับกุญแจนะครับกดล็อกได้สะดวกสบายนะครับมี่นี่เตือน
ใช
immobilizer นะครับ ไฟท้ายใหญ่ๆแบบนี้นะครับเห็นกันชัดเจนนี่รุ่น
สวยมากๆนะ
อาร์ เอ็กซ์ นะครับ
สวยมาก
อ่าเป็นไงฮะกับ Suzuki Swift โค้งๆมนๆสีขาวมุกน่ารักแบบนี้นะครับ
สวยนะ สวยตรงนี่ สวยมากครับผม
อ่า
อ่ะ
ผ่อนเท่าไหร่ครับโยคันนี้
เราไปเน้นย้ำกันราคาดีกว่าเนาะ คันนี้ เป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับผมอ่ะมากับราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเราก็ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะเงินเดือน หมื่นสี่พัน ออกได้เลยนะครับผมหรือเงินเดือนเนี่ยสมมติลูกค้าเงินเดือนสักหมื่นหนึ่งหมื่นสองไม่พอเราสามารถกู้ร่วมได้เนาะทักเข้ามาสอบถามเราดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเราจัดการให้เนาะเดี๋ยวเราดันให้ทุกเคสเลยไม่ต้องห่วงเลย ทุกอาชีพออกได้นะครับผมอ่ะแค่ทักมาปรึกษาเราเนาะ ครับผมวันนี้เราก็ไปกับ Vios อีกแล้วคันนี้เป็น Toyota Vios นะครับผมนี่สวยๆกันผมเป็นรถปี สองพันสิบสอง มากับสีขาวๆแบบนี้เนาะ ตัวนี้ก็เป็นโฉมที่เขาฮิตๆกันนะครับผมนะ ตัวนี้ราคาไม่แรงนะผมราคาแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่
รถ Toyota นะครับกับราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
สวยมากเลยตัวนี้พิมพ์นิยมมากๆเลย วัยรุ่นเล่นกันเยอะนะครับผมบอกได้เลย มากับสีเดิมๆแบบนี้นะแล้วก็มาพร้อมกับกระจกมองข้างที่มีไฟเลี้ยวด้วยนะครับผมอ่ะ โฉมนี้สวยๆกันเลยนะ
ระบบความปลอดภัยให้มาแน่นจัดเต็มนะครับคือรถคันนี้นะครับมีดิสเบรกถึงสี่ล้อเลยนะครับ
อ่า
ช่วยในเรื่องความมั่นใจนะครับเวลาคุณลูกค้าเบรกนะครับ
ใช่
ลดระยะ สั้นลงนะครับโอกาสที่จะประสบเหตุนะครับ
สวย สวยมากครับผมคันนี้เนาะ
ก็จะลดลงนะครับ นี่นะครับไฟสวยๆกันแบบนี้เลยนะครับ อ่ะหมดหรือยังวันนี้นะครับกับรถ ผมว่ายัง เดี๋ยวเจ้านี่นะครับเจ้านี่บอกเลยว่าเป็นไม้เด็ดของเรานะตอนนี้นะครับ ถามว่าเด็ดยังไงนะครับไมล์น้อยที่สุดแล้วนะครับในร้านนะครับณตอนนี้นะครับ
อ่ะ มากับคันนี้ครับ
ไม้เด็ดนะครับ ไมล์แค่ สี่พัน กิโลเท่านั้นเองนะครับกับรถรุ่นอะไรครับโยคันนี้
โอ้โห ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับผมเป็น Mitsubishi Attrage นะครับผมตัวนี้ รถปี สองพันสิบแปด นะย้ำเลยไมล์แค่ สี่พัน เองนะโอ้โห
สี่พัน นะครับไม่ได้โม้นะครับสี่พัน
ถือว่าน้อยมากๆเลยนะตัวนี้
ไม่แท้นะครับ
ไมล์เดิมๆนะไมล์แท้ๆเลยนะ
มีประวัติการเช็คศูนย์เข้าบริการนะครับ
ใช่สามารถดูได้เรามีอยู่แล้วเนาะ
อยู่ในรถเลยนะครับขอดูกันได้
ใช่ตัวนี้เป็นเครื่องพันสองนะครับผมราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทได้รถปี สองพันสิบแปด เลยนะแล้วก็
โคตรใหม่
ผ่อน ยอดผ่อนตัวนี้ก็ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท
ปียังใหม่ไม่ยังน้อยนะครับ
ใช่ ใช้งานกันยาวๆเลยนะคันนี้บอกได้เลย
ดูนะครับใกล้ๆนะครับหน้าโคมใสๆนะครับ
นี่ โหใสมากเลยโคมไฟเนาะ
สี ดีๆนะครับริ้วรอยไม่มีเลยแหละนะครับ
อืมกระจังหน้าสวยๆกันเลยเนาะโครเมียมนะครับผม
สภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็หาว่ายอไปนะครับให้ เก้าสิบเจ็ด แล้วกันอ่ะ
อ่าใช่เดี๋ยวหาว่าเยอะไปเนาะ
อ่านี่นะครับ
สวยมากครับผม
ด้านข้างนะครับ
รถไม่สวยจริงเฮียเราไม่เอามาขายเนาะอย่างที่บอก
เดี๋ยวดูสีกันเลยนะครับ นี่ครับอันนี้คือรถ อ่านี่อันนี้ขนเฉยๆนะครับ อ่านี่นะฮะ
สวยจริงครับสีนี้เนาะสวยมากๆเลย รถปีสิบแปดนะกับรถปีสิบแปด
ไม่น้อยๆนะครับ
ราคาแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท อ่ะ
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ ก็พาดูรถถูกๆนะครับ
ใช่นะครับผม
ผ่อนเบาๆนะครับ ใครที่อยากมีรถนะครับสักคันหนึ่ง เพื่อเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่าเป็นทุนในชีวิตนะครับในการใช้ชี่วิตนะครับหรือว่าเป็นสมบัตินะครับกับการทำงานนะครับมาทำงานมาทั้งเดือนทั้งปีนะครับออกรถดีๆใช้สักคันหนึ่งนะครับชีวิตจะได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ
ใช ใช่ หรือลูกค้าท่านใดเนี่ยที่ยังกล้าๆกลัวๆอยู่ว่าอาชีพนี้จะออกผ่านไหม อ่ะ บอกได้เลยว่าทักมาปรึกษาทางเราได้เลยนะครับผม
นะถามฟรีนะครับไม่คิดตังค์นะครับ
ใช่ไม่มีค่าเออไม่เสียค่าบริการนะไม่ต้องกลัวนะครับผมไม่ต้องอะไรเราตอบลูกค้าทุกคนเนาะ
อ่า
ใช่ค้าขายอะไรเนี่ยรถผลไม้ข้างทางซาลงซาเล้งทักมาถามเราได้เลย
อ่านะ
อ่ะ
อาชีพแปลกๆนะครับ
ใช่อาชีพแปลกๆเนี่ยชอบนะ
ขาย ขายส้มตำรถพ่วงข้างหน้าโรงงานก็ซื้อได้
อ่า ใช่ขาย
ขายลูกชิ้นตลาดนัดก็ซื้อได้นะครับ
ใช่ ขายหมึกย่างรถอะไรอย่างเงี้ยอ่ะทักมาสอบถามเราได้เลยนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยครับเราดันให้ลูกค้าทุกเคสเนาะ
อ่ารับเหมาก็ออกได้นะครับขอมีเอกสารประกอบนะครับ
อ่ะแล้วก็ เอกสารชัดเจนเนาะสัญญาจ้างนะครับผมอะไรเรามี
ทวิ
ชายใบทวิห้าสิบนะครับผมอ่ะ ทักมาสอบถามเราได้เลยแล้วก็ทางเราเนี่ยมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็วันรับรถเนี่ย ผม เรามีบริการเนาะรถส่งถึงหน้าบ้านท่านลูกค้าเลยนะ อ่ะ วันนี้วันเสาร์เราก็ขอลาเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีก็จะเป็นวันจันทร์ละกันเนาะแต่วันอาทิตย์เนี่ยเราหยุดนะเต็นท์เราหยุดนะแต่เพจเราเนี่ยสามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้เนาะหรือว่าสามารถเข้ามาจองออนไลน์กับเราได้วันจันทร์ทำสัญญาได้นะครับผมอ่าสามารถทักเข้ามาแล้วก็เราจะมีแอดมินตอบให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมเดี๋ยวก็มาเจอกันวันจันทร์นะครับผมว่าจะมาไลฟ์เป็นรุ่นอะไรเป็นรถรุ่นอะไรค่ายไหนก็เดี๋ยวฝากติดตามไว้ด้วยเนาะงั้นผมขอลาไปเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ